สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเชษฐ์พลังศรัทธานะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำพระของหลวงพ่อทองสุทธสีโล มารีวิวนะครับผม เหรียญนี้คือเหรียญครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง ปีของหลวงพ่อนะครับ ออกเป็นเหรียญกายเทพรุ่นหนึ่งครับ สร้างตามรอย ครูบาอาจารย์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ที่ได้สร้างไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผม รุ่นนี้หลวงพ่อทองได้สร้างออกวัดแจ้งนอกนะครับผม นครราชสีมา ปี หกสาม นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดด้านในเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเช่าบูชานะครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านในนะครับผม นี่ครับ รายละเอียดด้านหน้าครับ ตั้งแต่ หูเหรียญเลยนะครับ หูเหรียญรุ่นนี้จะไม่เจาะนะครับ จะตอกเป็นโค้ด อุด้านในนะครับ ผิวของหูเหรียญก็จะ สักๆนะครับผม ก็ลงมาที่ ลาย ด้านบนนะครับ เหมือนเหมือนกับหลวงพ่อคูณทุกอย่างเลยนะครับผม ลายด้านบนตรงนี้ เป็นขด ขดลายวงกลมเหมือนก้นหอยนะครับ รอบเหรียญเลยนะครับ ก็ ตัว ตัวหนังสือก็คมชัดครับ ตามแบบฉบับของเหรียญแท้นะครับผม พระครูวิสุทธิวิทยาคมนะครับผม นี่ดูใบหน้าของหลวงพ่อครับ สวยงามธรรมชาตินะครับ ดูผิวครับ ตอกโค้ดหกเก้าสองครับ ตรงสังคติ เดี๋ยว เราจะไล่ลงมาครับ ครับ ด้านล่างหลวงพ่อคูณนี่ก็ ปั๊มว่ารุ่นหนึ่งนะครับ ดูลวดลายครับ แล้วก็มีโค้ดวัดแจ้งนอกตรงนี้นะครับ วจน ด้านขวาก็จะเป็นโค้ดภาษาจีนครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจบูชาก็ติดต่อมาที่ช่องของผมได้นะครับผม ผมจัด ให้บูชาในราคาพิเศษครับ เก้าสิบเก้า บาทต่อองค์ครับ ไม่รวมส่งจะสั่งกี่องค์ ค่าส่งเท่าเดิมครับ ค่าส่ง อ่า หกสิบ บาทครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อครับ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับผม ก็จะด้านหลังด้านหลังหูเหรียญนะครับ ก็จะ มี รอย เสี้ยนนะครับผม ทักษากนะครับ นี่ออกเป็นเหมือน อันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นเหมือนใบพัดนะครับ
ขออภัยมือไม่ค่อยนิ่งนะครับผม
นี่เป็นด้านหลังยันของเหรียญนะครับ สนใจบูชาก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ คำพูดข้อมูลใดไม่ถูกต้องก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และรบกวนพี่ๆน้องๆกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาก็จะมาทำ คลิปดีๆให้ดูใน
โอกาสหน้า
ต่อไปครับผม